สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้พี่เพิ่งมาจากวัดนะคะ ก็วันนี้จะมาคุยเรื่องสเปเฮล่า ตรงนี้นะคะที่บ้าน ก็ แบบอยากจะมาเล่าความรู้สึกที่เจอทั้งโควิดเจอทั้ง น้ำท่วมนะคะ <laughs> ก็แบบจะได้คลายเครียดบ้างเนาะนานๆมาคุยทีนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ เอาฟังพี่เล่าเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ไปวัดมาค่ะ ทำบุญวันออกพรรษาเนาะเนี่ยมาให้ดูห้องเนี่ย เก็บของขึ้นข้างบนหมดแล้ว เลยดูโล่งไปหมดเลยเนาะ นี่พี่อันนี้พี่ เอาหัวกระชายนะคะ มาชำไว้นะคะติดหมดเลยนะคะเนี่ย ติดหมดเลยแต่ว่าเอาหนีน้ำมาฮะ ก็เลยมาวางไว้บนชั้นนี้ สุดท้ายมาบางต้นก็ตายนะคะเนี่ย เสียดายจังเลย เพื่อนๆไปทำบุญกันที่ไหนมาบ้างคะวันนี้ นึกว่าเขาตักบาตรเทโวสรุปแล้วเขาไม่ได้ตัก เขาไอ้นั่นค่ะเขาแค่ไปทำบุญธรรมดา ก็เลยเตรียมของก็เลยถวาย พี่เลยถวายพระอย่างเดียว ขอบคุณนะคะที่ติดตาม น้ำท่วม ก็เลยอ้วนขึ้นเพราะว่า ไม่ได้ไปไหนอยู่กับที่ กินอย่างเดียวค่ะกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน นี่โล่งเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวต้องล้างอีกรอบหนึ่ง ของก็ขึ้นบนบ้านหมดละ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะบางคนไม่โดนเนาะบางคนก็แค่โควิดแต่พี่ ตอนนี้ แบบบอกเลยว่าหมดกำลังใจ โควิดยังไม่เท่าไหร่ ไม่ใช่โควิดก็พอโควิดมาเจอน้ำอีก น้ำปีนี้ไม่ขึ้นบ้านนะคะในนี้ไม่ท่วม คือท่วมเฉพาะข้างนอกบ้านนะคะ แต่ว่า ก็ดีแล้วล่ะแต่ตอนนี้ข้างล่างตรงเนี่ยถนนบ้านพี่มันจะเป็นทางชันนะคะ เป็นทางชันแล้วก็ ส่วนที่ชันน้ำยัง ครึ่งบ้านคนอยู่นะคะเนี่ยจากนี้ไปแค่ เนี่ยของพี่เป็นตึกเนาะเป็นคูหาเนาะนับไปนี่ประมาณ 7-8 คูหานะคะประมาณสักไม่ถึง200 เมตรนะเนาะ แล้วก็ ทีนี้พอน้ำมันไม่ขึ้นก็ค่อยยังชั่วแต่ว่าขนของเหนื่อยเลยค่ะเอาขึ้นไว้ชั้นบน แต่ตอนปี54กับปี53พี่โดนทั้ง2 ปีนะคะปี54 53 คือฝั่งนู้นของจะเยอะเนาะ นี่ค่ะประมาณเลยเขาพี่นะคะ คือในเนี้ย คือน้ำจะประมาณเลยเขาพี่ขึ้นมานะคะไม่ใช่ว่าลงเลยเขาพี่ขึ้นมาแบบ ปี53นี่แช่อยู่ประมาณ53นี่ประมาณ10กว่าวันนะคะประมาณนะคะ ท่วมวันที่16กันยาจน นะ16กันยา ประมาณต้นเดือนตุลา น่าจะประมาณเกือบ20เหมือนกันนะจำไม่ผิดมันก็น้ำก็เริ่มลงแล้ว ก็มาขัดมาถูกันนะคะชนิดที่ว่าโหสนุกเลย ทีนี้พอดี พี่ก่ออิฐบล็อกหน้าบ้านไงคะก่อเพื่อไม่ได้ว่ากลัวน้ำเข้านะก่อไม่ให้ ขี้โคลนนะคะมันเข้ามาในบ้านเพราะว่าถ้าเราไม่ก่อนะคะน้ำมันเข้ามามันจะขุ่นมากเลยมันจะเป็นขี้โคลน พอเราจะล้าง แบบถ้าเราไม่ได้ล้างนะคะ แบบถ้าปล่อยไว้เนี่ยขี้โคลนจะอยู่ประมาณตาตุ่มเราเนี่ยค่ะท่วมตาตุ่มเลยแต่ว่าพอดี พี่ก่อบล็อกไว้2ห้องเลยมันก็ น้ำมันก็ใสๆนะคะเข้าน้ำมันก็จะเข้ามาในบ้านเรามันก็จะใสๆมันก็ไม่สกปรกเท่าไหร่แต่ว่า มันก็สีขุ่นของน้ำแต่ว่าขี้โคลนมันไม่ค่อยมีนะคะ ข้าวของคือตอนแรกเราไม่ได้คิดว่ามันจะเยอะเนาะล็อตแรกปี53คือที่ว่าหนักที่พี่มาอยู่ที่นี่ที่ว่าหนักนะคะ ก็ ข้าวของเสียหายเยอะพอสมควรเพราะคิดว่ามันไม่ได้แบบ ท่วมเยอะไง โอเคแล้ว พอปี54ปี54ของพี่ก็ ท่วมวันที่25ตุลาค่ะ25ตุลา แต่ในระหว่างที่น้ำท่วมนะคะพี่ไม่อยู่ที่นี่นะเพราะว่าพอน้ำเริ่มเข้ามา พี่ก็ไปอยู่บ้านที่กรุงเทพรังสิตนะคะ ทีนี้ แต่ในระหว่างปี53น่ะย้อนมาปี53ปี53นี่คือพี่ยังเที่ยวมาดูบ้านได้ดูร้านได้นะคะตรงนี้เพราะว่ายังถนนหนทางยังพอมาได้เนาะเพราะกรุงเทพน้ำไม่ท่วมปี53ก็พี่ก็ขับรถมาตรงทางเลยไปทางนี้นะคะ มันจะเป็นแม่น้ำป่าสัก พี่ก็จอดรถไปฝั่งนู้นนะคะแล้วเดินข้ามมันจะเป็นทางรถไฟหน้าบ้านพี่จะเดินข้ามทางรถไฟข้ามแม่น้ำเลยนะโหน่ากลัวมาก มาถึงตรงหน้าบ้านแล้วพี่ก็จะลงมาถนนในน้ำเอวพี่เลยนะคะเกือบอกอะ ช่วงถนนนะคะแต่ตัวบ้านนี่คือแค่บนเขาหน่อยนึง อันนี้คือปี53ส่วนปี54น้ำมาวันที่25ตุลา 25 ตุลาพอน้ำเริ่มมาปุ๊บพี่ก็ไปเลยพี่เก็บของอะไรเหมือนเดิมแต่อันนี้เก็บของขึ้นมาเยอะ แต่น้ำมันเยอะกว่าปี54 53อีกไงคะปี54พี่ก็ไปอยู่กรุงเทพ ก็ทีนี้ไปอยู่น้ำมันเยอะไงคะน้ำมันเยอะมาก พอน้ำมันเยอะมากเราก็มาไม่ได้ พอมาไม่ได้ก็ไม่ได้มาดูเลยค่ะปี54เพราะว่าถนนเส้นแถวนี้นะมันน้ำมีน้ำหมดเลยเราก็ไม่กล้าขับรถมาเนาะ จนกระทั่ง วันประมาณวันที่20หรือ21นะน้ำทางนี้เริ่มแห้งแต่น้ำรังสิตกรุงเทพเริ่มเข้านะคะ แถวรังสิตนะคะน้ำเริ่มเข้า เริ่มเข้านะแต่บ้านพี่ยังไม่เข้าพี่ก็รีบออกมาก่อน พี่ก็รีบขับรถออกมาจากบ้านพี่ ตรงรังสิตคลองห้านะ แต่ก็มาทางถนนเส้นหลักไม่ได้พี่ต้องอ้อมไปทาง รังสิตนครนายกนะคะ ออกไปทางนู้นเลยค่ะรังสิตนครนายกแล้วก็มาเลี้ยวทางเข้าทางออกทางอะไรนะเขาเรียกอะไรหินกองหรืออะไรนี่นะถ้าจำไม่ผิดนะทางนั้นแหละ ถึงมาบ้านได้แล้วก็พอมาถึงน้ำในบ้านก็ประมาณตะตุ่มเหมือนกันรีบขัดรีบล้างเพราะว่าถ้าปล่อยน้ำทิ้งไว้น่ะ แต่มันเป็นจังหวะไงฮะจังหวะว่าน้ำทางนี้ลงน้ำทางนู้นเข้า โอ้โหเหนื่อยแทบตายเลยค่ะเพื่อนๆแบบขัดชนิดที่ว่าแต่ก็ยังดีมันไม่มีขี้โคลนเนี่ยค่ะก็ขัดแบบ มีปลาด้วยนะคะปลาตัวเล็กๆน้อยๆมันเพราะว่าพื้นบ้านบางจุดมันเป็นหลุมไงฮะตลกดิปลาซิวนะคะตัวเล็กๆนะคะ แหละก็รีบขัดอะไรเรียบร้อยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ยังไม่เคยเจอนะแล้วก็ พอมาปีนี้ คิดว่าน้ำมันจะเยอะกว่าแต่ข้างล่างคือข้างล่างเต็มหมดนะคะของพี่นี่โชคดีหน่อย คือข้างล่างนี่คือในตลาดไม่มีเหลือนะคะตรงนี้คืออำเภอท่าเรือนะคะถ้าได้ดูข่าวนะข่าวจะออกเยอะมาก แม่น้ำป่าสักท้ายเขื่อนพระราม6นะคะ ทีนี้ปีนี้มันไม่ขึ้นก็โอเคโล่งไปที่นี่คือน้ำจะท่วมแทบทุกปีนะคะบางปีก็ท่วมแค่ถนนแต่ว่ามันไม่เยอะพี่ก็ไม่ได้สนใจแต่หลังจากที่พี่เจอมา2 ปีซ้อนปี53 54นะคะ พี่ก็เลยแบบไม่มั่นใจละพี่จะย้ายไม่อยู่หลายรอบแล้วแต่ก็เหมือนเราติดที่นั่นนะเราติดที่แล้วเรามีลูกค้าแล้วไงคะ เหนื่อยใจค่ะตอนนี้ก็ไม่ พูดเลยตอนนั้นก็คิดว่าจะทำอะไรตรงนี้ตรงนี้ถ้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆพอเจอโควิดมาเจอน้ำอะไรอย่างนี้มันก็เลยเหมือนมีความรู้สึกไม่มีกำลังใจแล้วค่ะตอนนี้ไม่มีกำลังใจมากๆเหมือนท้อไปหมดแล้วค่ะแต่ก็ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะหากินก็ไม่ได้แล้วเนาะใครๆก็รู้เนาะ แย่มากเลยค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะที่ติดตามวันนี้พูดเยอะนิดนึงเนาะ อยากจะพูดไงบางครั้งเรา มันก็เหงาเนาะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ เศรษฐกิจก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดี ก็ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ถึงไหนเนาะก็ สู้ต่อไป เนี่ยเพิ่งไปวัดมาก็นึกว่าเขาตักบาตรเทโวเปล่า เขาแค่ทำบุญก็เลยรีบๆทำ ต้นไม้เนี่ย อันนี้ต้นไม้นี่เขาเรียกอะไรลืมชื่อแล้วนะคะเนี่ยเพื่อนๆรู้จักกันบ้างไหมคะ พอดีข้างบ้านเขาตัดเอาไปทิ้งไง ตัดเป็นท่อนๆนะแล้วพี่ไปเห็นสายพี่ก็เก็บแค่ท่อนเดียวเองนะมันจะตายไม่ตายเลยพี่ลองมาวางเออมันขึ้นนะ โอเคค่ะเพื่อนๆขอบพระคุณมากๆแล้วโหมากดมาเปิดดูมี ยอดติดตามเกือบ100แล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยพี่อ่ะ บางครั้งพี่จริง ๆ พี่ก็ไม่ใช่ว่าเออยุ่งอะไรมากแต่บางทีมันไม่มีกำลังใจนะคะ แบบที่จะทำอะไรไปมากกว่านี้ คือพยายามที่จะจริง ๆกลางคืนนอนคนเดียวกลางวันก็ส่วนมากก็จะอยู่คนเดียว ส่วนมากนะคะ ก็งานก็พอมีทำแต่ว่า คลายเหงาคือคุยกับแม่ แล้วบางทีก็ดู YouTube ดูอะไรของคนอื่นไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ ของตัวเองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวต่อไปไว้ดูนะคะ ว่าจะทำอะไรต่อ แต่ที่พูดไว้ครั้งก่อนนู้นก็ว่าจะรับเลี้ยงหมานะคะ แต่พอเจออะไรอย่างนี้แล้วมันดูก่อนว่าจะยังไงต่อ คือ เหมือนเราตุเราเราเรา ชีวิตเรา คือพี่ก็มีลูกนะคะ แต่ว่าลูกพี่โตหมดแล้วเขาก็ทำมาหากินนะเนาะ คือแล้วพี่อยู่คนเดียวมานานนะคะ ชินแล้ว20 ปีแล้วเนาะการอยู่คนเดียวที่ อะไรอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวนี่หมายถึงไม่มีแฟนนะคะ แล้วก็ อยู่มีแม่ แต่ตอนนี้ตั้งแต่โควิดก็ให้แม่ไปอยู่ เหนือ ทีนี้พอเราอะไรคนเดียวเราก็คิดว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ย คือตั้งใจทำเลยแหละ แต่พอดีเนี่ยเนาะ อย่างว่าแล้วเพื่อนๆมาเจอ อะไรอย่างนี้ดีนะไม่ลงของมาขายเนี่ยเจ๊งอะค่ะ แค่นี้ก็แย่แล้วเนาะค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆขอบพระคุณมากๆเลยพี่ๆน้องๆ ทุกคนถึงจะแบบพี่จะมี FC ไม่เยอะนะ แต่พี่ก็ดีใจนะคะ เอาไว้ติดตามชมต่อไปภายภาคหน้าว่า พี่จะมีอะไรมาพูดมาคุยอีกนะคะ คือ เอาไว้ดูกันเนาะค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีๆนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะ